มาดูแผ่นคลัตช์กันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Mazda นะคะ Mazda 323 แล้วก็ใช้กับแชมป์2ด้วยนะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ หน้ากว้างเดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะ แกะออกมาดูเลย ตามนี้เลยนะคะ 7 นิ้วครึ่งค่ะ 7 นิ้วครึ่งเป๊ะๆเลยนะคะ ให้ดูชัดๆเนาะ วัดตามเลยนะคะ ของลูกค้าวัดตามเลยเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ จะได้ 7 นิ้วครึ่ง แล้วก็ส่วนของฟันเฟืองนะคะ ฟันเฟือง จุดที่ 1 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ จะได้ 20 ฟันเฟืองนะคะ แล้วก็ 22.2 มิลนะคะ เดี๋ยวเรามาวัด ผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะคะ ตามสเปคเขาให้มาแบบนั้นนะคะ โอเค เวอร์เนียเลยนะคะ ต้องใช้เวอร์เนียค่ะ โอเคนะคะ 22 มิล ถ้าใช้เวอร์เนียแบบนี้ก็จะได้ 22 มิลนะคะ เป๊ะๆตามนั้นเลยค่ะ วัดก่อนนะคะ